สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่อย่างเดียวค่ะ พี่น้อง จะพามาทำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะพี่น้อง เต้าหู้ทรงเครื่องสไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้อง ส่วนผสมมาเบิ่งกันเลยค่ะ อย่างแรกค่ะ คือกระเทียมสับละเอียดนะคะพี่น้อง หรือสิสับหยาบๆก็ได้ แล้วแต่พี่น้องเนาะค่ะ อย่างที่สองก็คือหมูสับค่ะพี่น้อง หนูซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ อย่างที่สามก็คือเต้าหู้หลอดค่ะ เป็นเต้าหู้ไข่เนาะค่ะพี่น้อง หนูขอแนะนำว่าก่อนที่เราจะเอามาทอดนะคะพี่น้อง แนะนำว่าให้หั่นทิ้งไว้ 30 นาที เพื่อให้น้ำมันตกนะคะพี่น้อง บ่ซั้นมันสิกระเด็นโปะแปะโปะแปะนะคะ ส่วนอย่างเครื่องมันนะคะพี่น้อง ก็จะมีข้าวโพดอ่อนหั่นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็แครอทค่ะ หอมใหญ่ค่ะ ต้นหอมค่ะ และอันนี้บ่แม่นกะทิเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือแป้งมันค่ะพี่น้อง ละลายน้ำไว้เนาะค่ะพี่น้อง ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ทั้งแฟนเพจแล้วก็ยูทูบนะคะ มาค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ก่อนอื่นค่ะ หนูก็จะเอาเต้าหู้มาทอดก่อนค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดย้านกระเด็นเนาะค่ะพี่น้อง แนะนำว่าให้ชุบไข่เนาะค่ะ ไข่ดิบๆเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง เอาเต้าหู้ลงไปชุบแล้วก็มาทอดนะคะพี่น้อง มันค่อยสิบ่กระเด็นเนาะค่ะ แต่สำหรับหนูนี่มันชินแล้วค่ะพี่น้อง กระเด็นกะแขนเขินก็จั่งซี้ละค่ะ แม่ครัวค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนกว่าเต้าหู้เฮาจะสุกเหลืองทั้งสองด้านเนาะค่ะพี่น้อง แล้วค่อยมาเฮ็ดกันต่อค่ะ ช่วงนี้หนูขอทอดไปก่อนนะคะพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งตอนที่มันเหลืองเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีหยังค่ะ ทอดกับปิ้นไปปิ้นมาแค่นั้นละค่ะ ให้มันเหลืองทั้งสองด้านก็คือใช้ได้ค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูทอดเต้าหู้แล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง กำลังเหลืองหอมค่ะ แล้วเฮาก็ใส่น้ำมันใหม่เลยค่ะพี่น้อง เพราะน้ำมันเก่านี่ใส่บ่ได้เลยที่ทอดเต้าหู้ เพราะว่าน้ำมันมันจะดำนะคะพี่น้อง บ่ควรมาใส่อีกค่ะ เอาละจ้ะ ทีนี้เราจะมาทำหน้าค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ส่วนน้ำมันที่เฮาใส่ลงนี้เด้อค่ะพี่น้อง เฮามักมันมากมันหน่อยแล้วแต่ตามใจเฮาเลยเนาะค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับละเอียด ผัดให้เหลืองหอมค่ะ พอเริ่มเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะพี่น้อง หนูก็จะใส่หมูลงไปเลย ใส่หมูแล้วหนูก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าหมูเฮาก็บ่เป็นก้อนนะคะ อันนี้คือน้ำซุปหนูนะคะพี่น้อง พอดีน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวมันเหลือ หนูก็เลยใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยสามเกลอก็คือ หอมใหญ่ แครอท แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ หนูขอเปลี่ยนตะหลิวก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ถนัด ผัดทั้งสามอย่างนะคะพี่น้องให้สุกนะคะ หอมใหญ่ แครอท และข้าวโพดค่ะ ให้สุกดีค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สำหรับหมูนะคะพี่น้อง ใส่ได้ตามใจเจ้าของเลยค่ะ มักมากมักน้อยใส่ได้เลยค่ะพี่น้อง พอผักเริ่มสุกค่ะ แครอทหอมใหญ่เริ่มสุก เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เติมน้ำลงไปพอท่วมจ้ะ เอาละค่ะ ทีนี้ปล่อยให้ทุกอย่างเดือดก่อนค่ะพี่น้อง ค่อยมาปรุงต่อค่ะ พอน้ำเดือดค่ะพี่น้อง เราจะทำการปรุงค่ะ ก่อนอื่นหนูก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ สิ่งที่หนูขาดบ่ได้ค่ะ เมนูนี้นะคะพี่น้อง รสชาติจะบ่เค็มโดดนะคะพี่น้อง มันจะออกแบบกลมกล่อมนะคะ บ่เค็ม บ่หวาน บ่หยังจัดเกินไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ใส่วิธีปรุงเลยค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แค่นี้พอค่ะ ผู้ใดมักพริกไทยนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปด้วยเลย แต่พวกหนูไม่กินค่ะพี่น้อง พริกไทย เพราะว่าใส่ลงไปแล้วมันสิเหม็นค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ใส่เนาะค่ะ พริกไทยดำค่ะ หนูก็เลยใส่แค่นี้พอค่ะ เอาละจ้ะ รอน้ำเดือดต้มให้สุกค่ะทีนี้ ง่ายค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆค่ะ เฮ็ดแต่ว่าง่ายๆ แต่หนูชอบกินมากเลยค่ะพี่น้อง เต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ เพราะว่าชอบเต้าหู้ก็ขอเป็นเต้าหู้ไข่นะคะพี่น้อง เต้าหู้ขาวหนูก็บ่ค่อยมักปานใด กลมๆ สีขาวๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูชิมจักหน่อยหนึ่งค่ะ <coughs> มีหวาน มีเค็ม มีนัวแล้วโอเคค่ะพี่น้อง ทีนี้นะคะ สิ่งสำคัญค่ะ ใส่แป้งมันลงไป สำหรับแป้งมันนะจ๊ะพี่น้อง ขอบอกว่าเวลาที่มันหายร้อนนะคะ มันก็จะคืนตัวค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดกินเลยนะ ก็ใส่แป้งมันหลายๆแน่ แต่ว่าให้เฮาเฮ็ดแล้วกินเลยทันทีอะค่ะพี่น้อง ก็ใส่เอาแค่พอหนืดเนาะค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ก็ใส่อีกหน่อยนึง นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้กำลังพอดีค่ะ นี่ค่ะ กำลังหนืด กำลังอัวรั่วค่ะ ที่นี่ค่ะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะเฮ็ดลงไปค่ะ เอาเต้าหู้ใส่ลงไปเลยค่ะ บางคนนะคะพี่น้องก็เอาราดหน้าค่ะ เอาเต้าหู้วางใส่จานแล้วก็เอาหน้านี้ราดนะคะพี่น้อง แต่ว่าหนูว่ามันบ่เข้าเนื้อ น้ำซอสบ่เข้าในเต้าหู้ค่ะ หนูเฮ็ดจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบหอมค่ะ หรือถ้าเรามีใบขึ้นฉ่ายก็ใส่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูสิจัดใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะจ้า พี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง เต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บมากๆเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้รสชาตินะคะพี่น้องจะกลมกล่อมนะคะ จะบ่เค็มโดด บ่หวานโดดนะคะ เอาพอนัวๆนวลๆนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกึ่งอาหารจีนนั่นแหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเค็มเกินไปค่ะ มันก็จะอมเข้าไปในเต้าหู้ค่ะ ก็จะทำให้รสมันแบบเค็มโดดเลยค่ะ แล้วก็บ่ควรจะหวานเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง เอาพออมอำลำนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูคือเก่าค่ะ การเฮ็ดบ่ยุ่งยากค่ะพี่น้อง แต่ว่าขอแนะนำว่าระวังในการทอดเต้าหู้นะคะพี่น้อง ผู้ใดย้านมันกระเด็นใส่แขนใส่ขาใส่หน้าใส่ตาเด้อค่ะ ให้เอาเต้าหู้นี่ไปชุบกับไข่เนาะค่ะ ไข่ดิบเฮานี่แหละค่ะ ไปเกลี่ยกลิ้งกับไข่แล้วเอามาทอดนะคะพี่น้อง รับรองว่าบ่กระเด็นค่ะ เต้าหู้เฮาจะเหลืองสวยเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ให้หั่นเต้าหู้ถิ่มไว้ 30 นาทีค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นซี้เลยค่ะ ถิ่มไว้ให้น้ำมันสะเด็ดออกค่ะพี่น้อง รับรองว่าบ่มีการกระเด็นค่ะ หนูเฮ็ดมาเบิดทุกวิธีค่ะ แต่ก่อนนี่ โอ้ย กระโดดย่องๆ ย้านมันกระเด็นใส่หน้าใส่ตาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะมีแครอทนะคะ หอมใหญ่ ข้าวโพดอ่อนนะคะ ผู้ใดมีเห็ดนะคะพี่น้อง เห็ดหลินขาวหลินดำหรือเห็ดฟาง หั่นใส่ลงไปได้ค่ะ มีประโยชน์แซ่บคือกันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมค่ะ ใครไม่มีต้นหอม มีใบขึ้นฉ่ายก็ใส่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ที่จริงมันเข้ากันกับใบขึ้นฉ่ายเมนูนี้ค่ะ แต่ว่าหนูบ่มีเนาะค่ะ ก็เลยได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆ เฮ็ดให้ลูกให้หลานเฮากินได้ค่ะ สีสันหน้าตาก็ชวนกิน เด็กน้อยก็สิได้กินผักกินเต้าหู้นะคะ มีประโยชน์นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมพาเนาะค่ะ มื้อนี้พามากินเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ สูตรหนูสไตล์หนูเลยค่ะพี่น้อง ง่ายๆบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะ รับรองว่าช่องนี้บ้านนี้มีเมนูอาหารหลากหลายมาให้เบิ่งทุกมื้อค่ะ บ่ไทยอีสานหรือขนมหรือว่ากินโชว์มีเบิดค่ะ ทุกมื้อสิมีคลิปลงเนาะค่ะพี่น้อง เข้ามารับชมได้ค่ะ มาจ้ะ ทีนี้มากินด้วยกันแซ่บๆจ้า